เลี้ยวไปเลยลูกเลี้ยวไปเลย อย่าแซงเลยลูกวิ่งเป็นกลุ่มไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยๆไปเป็นแถวลูกทีละ5 คันดิ
เกินหน้าเพื่อนค่อยๆค่อยๆ นี่แหละเข้านี่ไม่ต้องออกถนนน่ะ ค่อยๆค่อยๆรอกันรอกันลูกเป็นลำดับอย่าปั่นเร็วนะคะ น่ารักมากน่ารักมาก เลิศเลิศ มันเด็กชัด เลิศมากเลิศมาก ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่ลูกค่อยๆขี่
กินแรงเพื่อนแล้วนี่
เอ๊ะขี่จังน่ารักเลยเด็ก
ดูมือ
อีพอง เฮ้ยไม่แซงไปแซงมา ขี่ดีๆไม่แซงไปแซงมาอย่างนั้นไม่เอา เป็นเลนใครเลนมันสิลูกโอ้ยกูเหนื่อยกู โอ้ย ภาพนี่มันเหนื่อยกว่าคนขี่นะเฮ้ย